สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์1ทุกคนครับ คลิปนี้มาดูคำถามนี่ครับว่าทำไมล้อรถจักรยานล้อรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าล้อรถยนต์ก็แล้วแต่นะครับเขาจึงไม่ทำเป็นจานทึบนะครับทำไมเขาต้องทำขอบล้อให้มันมีน้ำหนักมากกว่าไอ้ตรงกลางๆตรงซี่ล้อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คำตอบของสมการนี้เราน่าจะตอบผ่าน โมเมนต์ความเฉื่อยได้นะครับนิสิตก็ต้องมาเปรียบเทียบครับว่าระหว่างล้อทึบกับล้อไม่ทึบเนี่ยจานอันนึง เนี่ยครับทึบจานทึบนะทึบนะ กับอีกอันนึงมีรัศมีเท่ากันนะแต่ว่าอันเนี้ยกลวง โอเคสมมุติให้ว่ามีมวล m เท่ากันเลยนะครับมวล m เท่ากัน รัศมีเท่ากันด้วยนะ ให้รัศมีของจานเนี่ยเท่ากันด้วยรัศมี r นะครับ แล้วก็เราลองมาหา โมเมนต์ความเฉื่อยรอบแกนนี้ก็แล้วกันนะครับนี่รอบแกนนี้นะทึบนะอันนี้กลวงนะครับนี่กลวงไปเลย เอาละเนี่ยเราจะหาโมเมนต์ความเฉื่อย ที่หมุนรอบแกนนี้นะครับหมุนรอบแกนนี้ เอาเป็น i 1ก็แล้วกัน i ทอก็แล้วกันนะดีไหม i solid i disk ดีกว่า i disk นะครับ นี่ อันนี้ก็ i ring ก็แล้วกันนะครับ อาจารย์ตั้งขึ้นมา2อันแล้วก็คราวนี้แผนของเราก็คือว่าเราจะคำนวณหา โมเมนต์ความเฉื่อยของ2อันนี้แล้วก็มาเปรียบเทียบกันเพราะว่าฟิสิกส์บอกว่าโมเมนต์ความเฉื่อย I เนี่ย มันจะบอกถึงความเฉื่อยในการหมุนใช่ไหมครับซึ่งก็คือ mr ยกกำลังสองเนี่ย MIRI ยกกำลังสองหรือถ้าเป็นกรณีต่อเนื่องเราก็ integrate ใช่ไหมครับ integrate r กำลังสอง dm เนี่ยองค์ความรู้ตัวนี้เราจะมาคำนวณหา I disk กับ I ring เอาตัวแรกก่อนก็แล้วกันนะครับ เวลาคำนวณหา I disk เนี่ยอาจารย์ก็ทำเป็น d อันนี้เล็กๆd disk dm เล็กๆนะครับอันนี้คือรัศมี r ใช่ไหมเพราะไอ้ตรงที่อาจารย์ระบายสีเขียวนี่ก็คือ dm ของอาจารย์ แน่นอนว่ามันเป็นวัตถุต่อเนื่องมี อะไรนะ ความหนาแน่นให้เป็นซิกมาก็แล้วกันซิกมาเนี่ยก็คือมวลต่อพื้นที่ใช่ไหมครับมวลต่อพื้นที่ ซึ่งมันก็คือ dm ต่อ dA นั่นเองเพราะว่ามันต้องคงที่เนี่ยถ้ามันคงที่ปั๊บแสดงว่าไม่ว่าจะทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดเป็น m ใหญ่เนี่ย หรือเป็น m เนี่ยหรือว่าเป็น dm เล็กๆเนี่ยมันก็ต้องเท่ากันเพราะฉะนั้น dm ของอาจารย์ก็คือซิกมา dA นั่นเองโอเคนะอันนี้เข้าใจนะแทนค่าเข้าไปในนี้ครับ I disk ของอาจารย์ก็จะเป็น I disk นะครับ ก็จะเป็น integrate d R กำลังสองก็รัศมีห่างไป R นะ R กำลังสอง dm ก็คือซิกมา dA คืออะไรครับซิกมา dA คืออะไรเอ่ย ใครเรียน math มาแล้วก็จะรู้เลยว่าซิกมาคงตัวก็คือกำลังสองไอ้ dA ก็คือ r dr d theta นั่นเองนะครับ แล้วก็ integrate เลยคราวนี้ integrate r ยกกำลัง3 dr integrate r จากไหนดีครับก็จาก0ไปถึง r ใหญ่รัศมีของมันใช่ไหมแล้วก็ integrate d theta integrate d theta ทำยังไงถึงจะครบรอบก็ต้อง0ถึง2พาย โอเคไหมครับอ่ะ integrate ต่อลงมาครับ อาจารย์ก็ได้ซิกมาเป็น r กำลัง4ส่วน4ใช่ไหมครับเป็น0ถึง r อันนี้ก็ได้เป็นได้เซตา0ถึง2พายนั่นเองนะครับแทนเข้าไปก็จะได้เป็นซิกมา r กำลัง4ส่วน4โอเคไหมอันนี้ก็คูณ2พายนั่นเองนะครับ หารกันออกมาได้อะไรเอ่ย2ตัดนี้ก็ได้เป็นซิกมาซิกมาแทนค่าเข้าไปก็คือ m ต่อพื้นที่วงกลมก็คือพาย r กำลัง2ทันไหมครับซิกมาคือมวลต่อพื้นที่พื้นที่ของไอแผ่นจานนี่ก็คือพาย r กำลัง2มันคูณกับ r กำลัง4ส่วน4อ่ะ2พายก็ยังอยู่ไม่เป็นไร ตัดกันเหลือ2นะครับ อันนี้พายตัดพายโอเคไหมครับ แล้วก็ไอตัว อันเนี้ยตัดเหลือ r กำลัง2นั่นเองเพราะฉะนั้น อาจารย์ได้เป็น m r กำลัง2ส่วน2ครับอันนี้ก็คือ I disk นั่นเอง โอเคไหมครับอันนี้คือกรณีของจานทึบจานทึบ อันนี้ไปดู กรณีของ I ring I ring คือ มวลเท่ากันนะรัศมีเท่ากันแต่ว่าเราเอาน้ำหนักเอาไว้ตรงขอบทั้งหมดเลย นะครับ I ring ของเราก็จะเป็นยังไงบ้างก็จะเป็น integrate r กำลัง2 dm เหมือนเดิมนะครับแต่กรณีนี้ dm ของอาจารย์เนี่ยให้มาเป็น dl นี่ก็แล้วกันโอเคไหมเพราะว่ามันไม่มีรัศมีไงตรงเนี้ย เนี่ยนะครับเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยของอาจารย์เนี่ยเป็น dl นะ มันมีความหนาแน่นเป็น lambda lambda dl lambda เนี่ยก็คือเส้นรอบวงใช่ไหมเส้นรอบวง m มวลต่อเส้นรอบวงใช่ไหมเส้นรอบวงก็คือ s ก็แล้วกันนะครับในเส้นผ่าเส้นรอบวง s เนี่ย นั่นก็หมายความว่าไอ้ L ดีกว่าเนาะ <laughs> เส้นรอบวง L ใช่ไหมครับเนี่ยเส้นรอบวง L นั่นก็หมายความว่า MDL นั่นไง dm ก็คือ dm ส่วน dl ก็คงตัวนั่นแหละก็ pattern เหมือนกันนะครับอาจารย์ก็แทนค่าเข้าไปเพราะ dm ของอาจารย์ก็เป็น lambda dl นั่นเองนะครับ แทนค่าเข้าไปนะก็จะได้เป็น integrate x ในที่ r กำลังสองก็คือ r นั่นแหละนะครับ แล้วก็ไอตัว dm คืออะไรอันเนี้ย ก็เป็น r dr ไม่ต้อง d แล้วใช่ไหมก็เป็น dl นะครับ dl dl r dl ตัวนี้ก็คืออะไรครับ dl ใช่ไหม dl ตัว lambda dl โอเคแทนไปทีละ step นะครับนี่ ทีละ step อาจารย์ดึง lambda ออกมาข้างนอกไปเป็น lambda integrate r กำลัง2 dl เอ้ยปัญหาคือ dl คืออะไร แล้วก็มาดู dl dl เนี่ยคือตรงนี้ dl ก็จะเป็น อันนี้เป็น d theta อันนี้เป็นรัศมี r dl ก็คือ r d theta นั่นเองโอเคไหมครับนี่คือ math นะครับเพราะอาจารย์ก็จะได้เป็น lambda นะครับ integrate r ยกกำลังสอง dl ก็คือ r d theta โอเคไหม d theta นั่นเอง อันนี้ไม่ได้ diff r นะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ได้อันนี้ออกมาเลยนะครับ lambda r ตรงนี้ก็เป็น r กำลัง3เลยนะ r กำลัง3 d theta ก็ diff ออกมาก็ได้2 พายโอเคไหม integrate d theta 0ถึง2 พายจะได้ครบนะครับ โอเค โอเคคราวนี้ r ตัวนี้ก็คือรัศมี r ใหญ่นั่นเองเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ได้เป็น r ใหญ่ได้ไหมครับ r ใหญ่ได้นะ lambda ก็คือมวลต่อ เส้นรอบวงก็คือ2 พาย r ใช่ไหมครับคูณกับ r กำลัง3คูณกับ2 พาย ก็ตัดกันเลยนะครับคราวนี้พายตัดพาย2ตัด2 r ตัด r นั่นหมายความว่า I ring ของอาจารย์เนี่ยมีค่าเท่ากับ mr กำลังสองครับนิสิตครับ ดูเลยเปรียบเทียบสิครับ ระหว่างตัวนี้ I disk กับตัวนี้ I ring ครับ เขียนอีกทีหนึ่ง ถ้าเป็นทึบ I เท่ากับ mr กำลังสอง mr กำลังสองส่วนสอง ถ้าเป็น ring เป็นกลวงอ่ะเหมือนล้อจักรยานเนี่ยก็ mr กำลังสองอันไหน I มากกว่าครับ อันนี้ I มากกว่าเพราะอันเนี้ย ความเฉื่อยเป็นครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้น โมเมนต์ความเฉื่อยของไอ้ล้อจักรยานที่เอาน้ำหนักมาไว้ที่ขอบล้อนี่จึงมากกว่านั่นก็หมายความว่า มัน รักษาการเคลื่อนที่ได้ดีกว่า ใช่ไหมมันมีความเฉื่อยมากกว่าถ้าเราปั่นมันขึ้นไปแล้วเนี่ยเราสามารถหยุดแล้วก็มันวิ่งต่อไปได้มากกว่าไอ้ตัวนี้ นะครับ นิสิตบางคนอาจจะเถียงอาจารย์ว่าอาจารย์ครับจักรยานบางคันเนี่ยเขาก็ทำเป็นทึบไม่เขาทำหลอกตาเฉยๆนะครับไอ้ตรงกลางๆเนี่ยเขาจะทำเป็นพลาสติกบางๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาต้องการเอา น้ำหนักมาไว้ตรงขอบโมเมนต์ความเฉื่อยมันจะได้สูงไงโอเคไหมครับ หวังว่าพวกเราคงจะรู้แล้วนะครับถ้าใครเคยไถนานึกถึงเครื่องยนต์คูโบต้าเห็นไหมครับเนี่ยอาจารย์วาดเครื่องยนต์คูโบต้า นี่ เครื่องยนต์เนี่ยไฟตามันนะ เนี่ยตัวเครื่องยนต์มันนะครับนี่ แล้วก็จะมีโมเล่ตรงเนี้ย สายพานเนี่ยครับไอ้ตรงเนี้ยดีๆดูดีๆก็จะเป็นเหล็กไอ้ตรงขอบเหล็กมันจะหนาหนามากเลยเพราะอะไรเขาทำให้มัน มี โมเมนต์ความเฉื่อยมากๆไงมันจะได้มีแรงเฉื่อยในการหมุนมากๆนั่นเองนะครับหวังว่านิสิตจะเข้าใจในการนำไปใช้องค์ความรู้เรื่องโมเมนต์ความเฉื่อย ในการอธิบายนะครับ สวัสดีครับ